ผมมันพิน feelthai ใน YouTube นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นยาวเยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีตามตำนานเขาก็เขียนบอกว่าเป็น มาจากอยู่หูหรือว่าอยู่หู เองฉาวอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นภาษาแบบฮกเกี้ยนนะครับ เป็นวัฒนธรรมฮกเกี้ยน นี่เป็นอาหารพื้นถิ่นของเมืองระนองนะครับ อันนี้ถ่ายใน งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2560 ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า มันจะมีลักษณะบางอย่าง อันนี้ตอนคุยนะครับ จริงๆแล้ว มีเสียงพูดคุยกันนะครับ นี่ครับ กุ้งฝอย ผักบุ้งหมึกสด เต้าหู้แข็ง น้ำมัน งาขาวคั่ว แตงร้าน แป้งข้าวเจ้า ถั่วคั่วบด พริกแห้ง เม็ดใหญ่ กระเทียมไทย น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู เกลือป่น น้ำมันนะครับ แต่มันมีอารมณ์บางอย่างที่คล้ายๆอาหารทางใต้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอิทธิพลอาหารจีน โดยเฉพาะแถว ภาคใต้ตอนล่างก็คือ เต้าครัวหรือเต่าครัว เต่ากัว แล้วแต่ออกจะเสียงในแต่ละท้องที่ก็จะมีต่างกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันจริงครับ มีผักบุ้งแต่ก็มีใส่เส้นมาด้วย นะฮะ อันนี้ก็ชื่อร้านนะครับ ที่เมืองระนองครับ อาหารยาวเยนะครับ ย้ำชื่ออีกครั้งนะครับ ยาวเยนะถ้าใครไปสงขลาปัตตานีหรืออะไรเงี้ยนะครับ แถวเนี้ย หาดใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมีอาหารคล้ายๆเงี้ยเต่าครัวเต่ากัว แต่ก็จะใส่แบบ หูหมูหั่น แล้วก็กุ้งทอดกรอบมาด้วย แต่นี้จะไม่มีกุ้งทอด มีป่ะ อันนี้มาพากเสียงใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าเสียงในงาน <laughs> เสียงดังมากเลย นะครับ รสชาติจะเป็นน้ำเป็นแบบ เหมือนซอสเป็นแบบซอสเย็นตาโฟบวกกับซอสอะไรหลายๆอย่าง ไม่เชิงเย็นตาโฟครับนะ แต่เขาจะมีใส่งาใส่อะไรด้วยเนี่ยที่จะต่างขึ้นมานะครับ ถ้าให้เดาก็ ทางนี้น่าจะเป็นแบบสไตล์ที่ แบบเรียบง่ายอย่างนี้อาจจะเป็นสไตล์แบบดั้งเดิมนะผมไม่แน่ใจอันนี้ ก็ต้องไปสืบสาน เล่าความมาแล้วก็มีลักษณะตอนนี้คือเขาจะใส่ปลาหมึกนะ อันนี้กุ้งทอดนะครับ มีกุ้งทอดเป็นลักษณะร่วมมีซอสสีแดงเป็นลักษณะร่วมมีผักบุ้งเนี่ยเป็นลักษณะร่วม กับพวกเต่าครัวเต่ากัว ก็เป็นคล้ายๆยำแต่ว่าแบบไม่เผ็ดมากเป็นยำซอสแบบไม่เผ็ดมากมีเต้าหู้มีผักบุ้งนะฮะ ถ้าใครไปทางใต้เนี่ยก็ลองทานดูเนี่ยนี่เป็นอาหารถิ่นของ ระนองนะครับซึ่งอยู่เป็นจังหวัดที่สูงที่สุดทาง ฝั่งอันดามันของ เมืองไทยเรา แต่ถ้าใครไปทาง ทางปัตตานีสงขลายะลานราเนี่ยก็จะมีอีกแบบที่คล้ายกัน นะ ก็สนใจก็ลองไปดูได้ครับผมมีคลิปทำไว้เหมือนกันนะครับคลิป เป็นชื่อเต้ากัวเต้ากัวเนี่ยครับลอง search ดูนะไปกินมาแถวสงขลาครับผม ที่ปัตตานีก็มีดังอยู่ร้านหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าขาดกุ้งกรอบขาดผักบุ้งอะไรเงี้ย ถือว่าไม่ใช่อันนี้จะสูตรต่างคือนี่เขาใส่ปลาหมึกนะถ้าไปฝั่งทางด้านนู้นอ่าวไทยเนี่ยเขาจะใส่ เหมือนหูหมูกรอบๆอะที่มีกระดูกอ่อนกรอบๆเนี่ยซอยหั่นลงไปด้วย ครับก็เป็นรสชาติที่สุดยอดมากครับผมกินประจำนะไปที่ไรก็ชอบทานประจำอันนี้ก็ใช้ได้ครับยาวเยจากเมืองระนองครับผม